ตัวต่อมาก็เป็นอาหารระดับซูเปอร์พรีเมียมเหมือนกันนะคะ จากแบรนด์ Orijen ตัวนี้จะเป็นสูตร Fit and Trim ค่ะ เหมาะสำหรับน้องแมวที่ต้องการควบคุมน้ำหนักโดยเฉพาะ
ตัวนี้เขามีวัตถุดิบหลักเป็นเนื้อสัตว์สดใหม่ไม่ผ่านการแปรรูปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ห้า ส่วนผสมรายการแรกนะคะ จะมีเนื้อไก่ เครื่องในไก่ ปลาเฮอริง เนื้อไก่งวง แล้วก็ปลาเฮกค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ มีคุณสมบัติคือดูดซึมง่าย ขับถ่ายดี มีกล้ามเนื้อ แล้วก็เพื่อหุ่นกระชับค่ะ จะมีการจำกัดคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไม่มีส่วนผสมของธัญพืช แป้งมันสำปะหลัง หรือว่าโปรตีนสกัดจากพืชเลย แล้วก็มีการเพิ่มแอลคาร์นิทีนขึ้นมาเพื่อเผาผลาญไขมันให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน ลดการสะสมของไขมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยลดการดูดซึมของไขมัน แล้วก็ช่วยเพิ่มกากใยทำให้อิ่มท้องด้วยค่ะ มีการลดปริมาณไขมันให้เหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ยังอุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็นที่ได้จากปลาสดทั้งตัว เพื่อช่วยบำรุงขนแล้วก็บำรุงผิวหนังให้แข็งแรงค่ะ ทำให้มั่นใจได้ว่า Orijen สูตรนี้นะคะ จะช่วยลดน้ำหนักให้กับน้องแมวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเขามีปริมาณแนะนำในการทานระบุไว้ใต้ถุงนะคะ เราสามารถดูแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กับน้องแมวของเราได้เลย